ฮัลโหล สวัสดีพี่น้อง สวัสดี FC Bai Buriram เด้อหมู่เจ้านะคะ พี่น้อง อันเนื่องจากอันเรื่องเมื่อวานนะที่สามีอันหกล้มนะคะเพื่อนเนาะ ก็ยังไม่ได้ไปหาหมอนะเพื่อน เนื่องจากว่าแกไม่ยอมไปพี่น้อง ก็นอนอยู่บนเตียงนี่แหละเพื่อน พี่ใบก็ช่วยทุกอย่างนะคะ ช่วยทุกอย่างนะคะ ฉี่ก็ให้ฉี่อยู่ในห้องนะนะพี่น้อง ฉี่อยู่ในห้องนั่นแหละ ฉี่ใส่ขวด เฮาก็เอาไปเทนะเพื่อนๆ ตัวใหญ่มากนะคะ คุณสามีตัวใหญ่ เนื่องจากบ่ได้ออกกำลังกายพี่น้อง ขาก็ไม่มีแรงนะเพื่อนๆ ขาก็บ่มีแฮงพี่น้อง ข้อยก็เมื่อวานก็โทรไปอันแคนเซิลกับที่คลินิกไว้เนาะ และก็ใบยานะคะ ใบยาที่เราจะเอายาเนาะ วันนี้เราก็โทรไปว่าขอใบสคริปต์ยาใช่ไหมเพื่อนๆ การที่จะเอายาในต่างประเทศ จะต้องมีใบยาจากหมอออกให้นะเพื่อน ซึ่งอันหมอประจำตัวก็รู้ว่าเราใช้ยาอะไรใช่ไหมเพื่อนๆ เราก็โทรไปว่าพรุ่งนี้นะ วันนี้ขอใบยาได้ไหม ทางคลินิกก็บอกว่าวันนี้หมอไม่เข้าเนาะ ก็เลยแบบว่าฝากโน้ตไว้ว่าถ้าพรุ่งนี้หมอเข้าก็จะให้ไปรับใบสคริปต์ยานะคะ ซึ่งพี่ใบจะต้องไปรับแต่เช้านะเพื่อน และก็ไปรับยาที่ร้านยาอีกทีนะเพื่อน นี่นะคะเพื่อน อันทางประเทศออสเตรเลียนั้นเพื่อน บ่แม่นจะมีสิทธิ์เข้าไปซื้อยาโดยอัตโนมัติโดยที่ไม่มีใบยานั้นเพื่อน ยาบางอย่างก็เอาไม่ได้นั้นเพื่อน อย่างยาที่จะไปรับพรุ่งนี้คือวาเลียมนะคะเพื่อน วาเลียม เป็นยาที่ช่วยให้คุณรีลีฟนะคะ ผ่อนคลายนะ นอนหลับ นอนหลับและก็ไม่ฟุ้งซ่านนะเพื่อน เป็นยาที่จะต้องช่วย ซึ่งยานี้ เวลากินยานี้นะ เขาไม่ให้ขับรถนะเพื่อน พี่ใบมีปัญหากับ pharmacy ตลอดเลยเวลาไปรับยานี้ ซึ่งเราไม่ได้ใช้เอง เราเป็นคนไปรับ และก็ทาง pharmacy ก็เช็ค ซึ่งมันเป็นยาอันตรายเนาะเพื่อนเนาะ การที่คนไข้จะกินยานี้เยอะเกินขนาดก็ไม่ได้ ก็ซักแล้วซักอีก ห้ามขับรถ ก็บอกว่าเขาไม่ได้ขับรถ เราเป็นคนขับรถ ข้อยเป็นคนขับรถ ขับรถอันไป appointment ไปไหนมาไหนต่างๆเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็โดนเรื่อยแหละ ก็เลยบอกผัวว่าเบรกเบรกหน่อย แบบว่าไม่ให้เอาถี่นะ ยาตัวนี้นะ วาเลียมนะ ไม่ให้เอาถี่นะ ก็ซึ่งยาตัวนี้ในสคริปต์นะ เอาทีหนึ่งมันได้ 50 เม็ดใช่ป่ะเพื่อน จะพยายามเอาเดือนละครั้งนะเพื่อน ซึ่งอ่ะวันไหนสามีมีอาการแบบว่ากังวลวิตกกังวล worry นะคะ anxiety อะไรเงี้ยเพื่อนๆ แกก็จะกินยาตัวนี้นะเพื่อน และก็กลางคืนวันไหนที่ไม่สามารถนอนได้ แกก็จะกินอีกเพื่อนๆ บางทีกินวันละ 2 เม็ด บางวันก็ไม่ได้กินเลยนะเพื่อน ถ้ามีอาการนะ กังวลวิตกกังวลแกจะกินยานี้นะ วาเลียมนะเพื่อน ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะคะ สำหรับคนที่มีสามีเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะเพื่อน วันนี้พี่ใบบ่ได้ไปไหนเลยนะ สามีเห็นอาบน้ำแต่งตัวทาปากพี่น้อง เพิ่นก็ย้านนะ เมียกูสิออกข้างนอกอีกแล้วนะคะ บ่ได้ออกนะคะ ออกมาตรงนี้แหละเพื่อน ซึ่งพี่ใบต้องช่วยสามีเข้าห้องน้ำ เนื่องจากว่าฉี่ในห้องนั่นแหละพี่น้อง ฉี่ใส่ขวด แต่ต้องช่วยประคองยกนะ ยกให้ และก็ช่วยถอดกางเกงเนาะเพื่อนๆ เป็นอะไรที่ค่อนข้างกังวลมากนะเพื่อน ไม่สามารถปล่อยไว้คนเดียวในบ้านได้เลย เนื่องจากช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะเพื่อน เนาะ กินกาแฟกินอะไร พี่ใบก็เสิร์ฟที่เตียงนั่นแหละพี่น้อง กินอาหารเช้า กินนมไปแก้วหนึ่ง แกไม่ยอมกินอาหารเช้านี้ เราก็บังคับให้กินนมไปนะคะ เพื่อนๆ ก็เลยมาอัปเดตให้ฟังนะคะ ถ้ามีเหตุการณ์อะไรนะ พี่ใบก็จะมาอัปเดตนะคะ สถานการณ์ของสามีอีกครั้งนะคะ เพื่อนๆ วันนี้นะคะ ขอบคุณเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ บ๊ายบายก่อนเด้อ สวัสดีค่ะ